สวัสดีเพื่อนๆนะครับนหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ มาอัปเดต มะเดื่อฝรั่งที่ผมเสียบใส่ตออุทุมพรไป นะครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่เสียบล่าสุดเลยนะครับ ถ้าใครที่ติดตามอยู่ นะครับ ก็ น่าจะพอที่จะทราบ ถ้าใครยังไม่เคยติดตามก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ผมเคยทำคลิปลงไว้นะครับตั้งแต่ เริ่มแรกเลยนะครับ แปลงนี้เรียกว่า เปลี่ยนนามาเป็นสวนนะครับมะเดื่อฝรั่ง นี่ อันนี้คือต้นที่เราเสียบไม่เดือน เดือนกว่าๆนะครับ เดือนกว่าๆเกือบสองเดือนแล้วแหละ มาดูนะฮะ ส่วนมากเราก็จะเสียบเป็นแล้วแต่ว่าถ้ากิ่ง ของตอเนี่ย มันใหญ่เราก็จะเสียบแบบ เสียบบนนะครับ แต่ถ้ากิ่งมันเท่ากันกับกิ่งเสียบเราก็จะเสียบแบบปาดประกบหรือว่าฝานบวบ การเจริญเติบโตก็ค่อนข้างที่จะดี แต่นั่นแหละนะครับยังไงก็ตามแต่อย่างนี้มันก็ยังไว้ใจไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้อนาคตนะว่า ธรรมชาติมันจะเป็นยังไง นะเพราะว่ามะเดื่อฝรั่งก็ถือว่าเป็นไม้ที่ ค่อนข้างที่จะเอาใจยากอยู่เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้พอกิ่งเขาเริ่มแก่สักหน่อยนึงเนี่ยผมก็จะเริ่มตัด นะครับจะเริ่มตัดช่วงนี้ก็จะมีหนอนเริ่มมีหนอนละ เราต้องหาพวกสาร สะเดาน้ำส้มควันไม้มาฉีดป้องกันไว้ก่อน นะเพราะว่าหนอนเนี่ยมันจะเร็วมาก เวลามาปุ๊บเนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้องฉีดป้องกันไว้ บางต้นก็จิ๋วๆยังมีอยู่ เนี่ยนะครับ ผมจะใช้วิธีการตัดกิ่ง นะครับหลังจากที่เนี่ยกิ่งนี้เหี่ยวนี่ฮะ ดูหนอนเจาะหรือเปล่า เนี่ย ผมจะใช้วิธีการตัดกิ่งแทนการค้ำนะครับ ก็คือการตัดกิ่งเนี่ยจะทำให้ อ่ามะเดื่อของเราเนี่ย ไม่ต้องค้ำแล้วก็ ทำให้แผลของเขาเนี่ยสมานเร็วขึ้นสังเกตดูนะอันนี้ก็คือมะเดื่อฝรั่ง ตรงกลางก็จะเป็นอุทุมพร ฝั่งนี้ก็จะมีมะเดื่อฝรั่งอยู่เหมือนกันก็คือจริงๆแล้วเราปลูกสามแถวติดกันเลยจริงๆแล้วปลูกสองแถวแล้วอันนี้เอามาใส่ทีหลัง นะครับ การเจริญเติบโตค่อนข้างที่จะดีเพราะว่าตอของเขาเนี่ย สมบูรณ์นะครับ ตอของเขาสมบูรณ์มะเดื่อ ฝรั่งที่เสียบใส่ตออุทุมพรเนี่ยเราสังเกตง่ายเลยนะ ว่า อ่าถ้ามะเดื่อฝรั่งเนี่ยมัน มันไม่สวยหรือว่ามันไม่งามมันมันไม่ค่อยแตกยอดยอดไม่ค่อยพุ่งไม่ค่อยอะไรเนี่ย นะก็จะมีอยู่สองอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของปุ๋ยถ้าปลูกในกระถางสองก็คือเรื่องของตอนะนั่นหมายความว่ารากของเขาเนี่ย อ่า เนี่ยมันรากมีปัญหาหรือไม่ก็การ หรือไม่ก็ หรือไม่ก็แบบว่ารากมันมีโอกาสเปื่อยมีโอกาสเน่าได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราเราก็ต้องสังเกต นะฮะว่า ยิ่งถ้าปลูกในกระถางเนี่ยจะจะจะไม่เหมือนกับปลูกลงพื้นแบบนี้ลงดินแบบนี้การปลูกลงดินก็คือเราปลูกให้ตอเนี่ยก็แผ่ขยายก่อนแล้วแล้วเรามาเสียบใส่ทีหลัง นะครับแต่การปลูกในกระถางเนี่ยส่วนมากบางทีเราถอนมา หรือว่าเราเพาะเมล็ดขึ้นมาแล้วเราก็นำมาเสียบ นะบางทีรากมันก็อยู่แค่ในพื้นที่จำกัดอยู่ในถุงหรือว่าอยู่ในกระถางแบบเนี้ย นะครับมันจะแตกต่างกันอันนี้เนี่ยมันจะพุ่งไวมาก นี่นะครับ อ่าผมให้ดูภาพรวมแค่นี้นะส่วนพวกนี้เสียบทีหลัง นี่อันนี้มาเสียบทีหลังนะครับ เสียบทีหลังแถวหนึ่ง ยังไม่หมดหรอกยังเหลือประมาณสองสามต้น นะครับก็อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับการเจริญเติบโตในแต่ละช่วงแต่ละช่วง ของไม้เดี๋ยวพอตัดกิ่งแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้พี่ๆได้ดูอีกสักทีหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ มาให้ดูว่าตอนนี้ก็การเจริญเติบโตค่อนข้างที่จะดีนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้พี่ๆทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญนะครับร่ำรวย ความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง คิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้หนวดลาไปแล้วสวัสดีครับ ไปอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดา รา